ลิซ่าลลิษา ไอดอลบันดาลใจ ถอดรหัสความสำเร็จกับหลักธรรมการดำเนินชีวิตที่ควรเรียนรู้ ลิซ่าลลิษา เส้นทางความสำเร็จที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ศิลปินไอดอลระดับโลกของไทย ผู้โด่งดังแต่ที่เต็มไปด้วยความสามารถ ความสำเร็จ และเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ มากกว่าการเป็นไอดอล ลิซ่ายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน ด้วยเรื่องราวชีวิตมุมานะ และความคิดความอ่านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก บทความนี้จะนำเสนอบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าของลิซ่า ผ่านหลักธรรมที่เธอคอยยึดถือ พร้อมตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม และข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จและความสุขได้ 1. กล้าฝันและมุ่งมั่น แสงเทียนแห่งความฝันที่ไม่เคยดับ ลิซ่าใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็ก แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคและคำนินทา เสียงดูถูก ที่เธอไม่เคยยอมแพ้ มุ่งมั่นฝึกฝนอย่างหนัก พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนแสงเทียนแห่งความฝันที่โชติช่วง ไม่เคยมอดดับจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นไอดอลที่โด่งดังไปทั่วโลก ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ลิซ่าฝึกฝนร้องเพลงและเต้น แม้จะถูกเพื่อนล้อเลียน แต่เธอก็ไม่เคยท้อถอย ในวัย 13 ปี เธอตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมุ่งสู่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เพื่อไล่ตามความฝัน เธอผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเป็นเวลาหลายปี เผชิญกับความกดดัน ความคิดถึงบ้าน และวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่เธอก็อดทนมุ่งมั่น และพัฒนาตัวเองจนก้าวสู่วงแบล็คพิงค์ได้ และโด่งดังในที่สุดจนถึงปัจจุบัน จงกล้าฝันมุ่งมั่นและอย่ายอมแพ้กับอุปสรรค ความฝันนั้นเปรียบเสมือนแสงนำทาง จงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองและก้าวเดินไปสู่จุดหมาย เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่ต้องแลกมาด้วยความพยายาม ความอดทนและความมุ่งมั่น 2. ทุ่มเทและอดทน หยาดเหงื่อแห่งความทุ่มเทที่หล่อหลอมเพชรเม็ดงาม กว่าจะประสบความสำเร็จ ลิซ่าต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เธอฝึกซ้อมร้องเพลง เต้น เรียนภาษาอยู่เสมอ เปรียบเสมือนหยาดเหงื่อแห่งความทุ่มเทที่หล่อหลอมเพชรเม็ดงาม ความอดทนและความมุ่งมั่นของเธอ ส่งผลให้เธอมีทักษะที่เฉียบคม กลายเป็นศิลปินที่ครบเครื่อง และเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก ความสำเร็จนั้นไม่มีทางลัด ต้องแลกมาด้วยความทุ่มเท อดทน และความมุ่งมั่น ทุกคนจงฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ความพยายามและความอดทนนั้น จะพาเราไปสู่เป้าหมาย 3. ลิซ่ารู้จักคุณค่าของโอกาส การคว้าโอกาสและเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ ลิซ่าไม่เคยปล่อยโอกาสให้หลุดมือ เธอคว้าโอกาสที่เข้ามาอย่างเต็มที่ และเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆมากมาย จนวันหนึ่งวันนี้เธอก็ประสบความสำเร็จดังใจหวัง 4. รักและเคารพในตัวเอง เพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายจากภายใน ลิซ่ามีความมั่นใจในตัวเอง เธอรู้จักคุณค่าของตัวเอง และไม่เคยกลัวที่จะแสดงความเป็นตัวตน เปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายจากภายใน เธอแต่งตัว ทำผม ทำทรงผมตามสไตล์ที่เธอชอบ โดยไม่คำนึงถึงคำนินทา เธอเป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอดูโดดเด่นและน่าสนใจ ทุกท่านจงรักและเคารพในตัวเอง รู้จักคุณค่าในตัวเอง จงกล้าแสดงออก และเป็นตัวของตัวเอง จงดูแลและพัฒนารับผิดชอบต่อหน้าที่การงานอย่างถึงที่สุด 5. กตัญญูและรู้คุณ สายใยรักที่เชื่อมโยงหัวใจ ลิซ่าไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่ ครอบครัว และคนที่คอยสนับสนุนเธอ เปรียบเสมือนสายใยรักที่เชื่อมโยงหัวใจ เธอแบ่งปันรายได้ส่วนตัว ช่วยเหลือครอบครัว ซื้อของขวัญให้กับพ่อแม่ และมักพูดถึงท่านด้วยความรักและเคารพอยู่เสมอ จงกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รู้จักคุณค่าของคนที่เรารัก จงช่วยเหลือแบ่งปันและตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ และจงรักเคารพพ่อแม่ ผู้ปกครองและคนที่สนับสนุนเรา 6. แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น น้ำใจงามที่หล่อเลี้ยงสังคม ลิซ่าเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เธอชอบช่วยเหลือผู้อื่น เปรียบเสมือนน้ำใจงามที่หล่อเลี้ยงสังคม เธอเคยบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศไทย มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาส และร่วมกิจกรรมอาสาสมัครต่างๆมากมาย ขอจงทุกท่านจงแบ่งปัน ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น จงเป็นคนที่มีน้ำใจงาม และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อน ซึ่งนับเป็นการสร้างบุญกุศล และจะทำให้เรามีความสุข 7. ถ่อมตนและไม่หยุดพัฒนา ดวงดาวที่เปล่งประกายความมุ่งมั่น แม้จะประสบความสำเร็จ แต่ลิซ่าก็ยังมีความถ่อมตน เปรียบเสมือนดวงดาวที่เปล่งประกายความมุ่งมั่น เธอเรียนรู้อยู่เสมอ ฝึกฝนทักษะการร้องเพลง เต้น และภาษาอยู่เสมอ เธอไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลงานที่มีคุณภาพให้กับแฟนๆ 8. มุ่งมั่นและตั้งใจ พลังแห่งความมุ่งมั่นที่ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย ลิซ่าทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ เปรียบเสมือนพลังแห่งความมุ่งมั่นที่ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย เธอฝึกซ้อมอย่างหนัก เตรียมตัวสำหรับการแสดงอย่างเต็มที่ ผลงานของเธอจึงออกมาได้อย่างมีคุณภาพ และได้รับการชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลก 9. ลิซ่าสนุกกับชีวิต รอยยิ้มแห่งความสุขที่เติมเต็มชีวิต ลิซ่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอชอบทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เช่นการเต้น การเล่นกีฬา การเดินทาง เปรียบเสมือนรอยยิ้มแห่งความสุขที่ช่วยเติมเต็มชีวิต เธอมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี และมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำ 10. เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น แสงสว่างที่นำทางสู่ฝัน ลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความพยายาม ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางสู่ความฝัน เธอเป็นตัวอย่างที่ดี กระตุ้นหลายคนให้กล้าฝัน มุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ จะเห็นได้ว่า กว่าลิซ่าจะประสบความสำเร็จและโด่งดังไปทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนในวันนี้ เธอได้ผ่านความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคมากมาย เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนนำไปปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นความกล้าฝันและมุ่งมั่น มีความฝันที่ชัดเจน มุ่งมั่นตั้งใจ พยายามอย่างสม่ำเสมอ อดทนต่ออุปสรรค เชื่อมั่นในตัวเอง ทุ่มเทและอดทน ทุ่มเทแรงกายแรงใจ อดทนต่อความยากลำบาก เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รู้จักคุณค่าของโอกาส คว้าโอกาสที่มีมาอย่างเต็มที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและกล้าแสดงออก รักและเคารพในตัวเอง มีคุณค่า รู้จักคุณธรรม มั่นใจในตัวเองและกล้าเป็นตัวของตัวเอง กตัญญูรู้คุณ ไม่ลืมบุญคุณ คอยตอบแทนบุญคุณพ่อแม่และผู้อื่นที่คอยช่วยเหลือเรา รวมถึงแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ถ่อมตนและไม่หยุดพัฒนา มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ มุ่งมั่นและตั้งใจ ทุ่มเทกับงาน ทำงานอย่างมีคุณภาพ รับผิดชอบต่อหน้าที่ สนุกกับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำในสิ่งที่ชอบ มองโลกในแง่ดี และสุดท้ายคือการบรรเลงแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ได้แบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์และข้อคิดดีๆที่เป็นตัวอย่างกระตุ้นให้ผู้อื่นได้กล้าฝัน ขอทุกท่านจงก้าวเดินตามฝัน มุ่งมั่น พัฒนาตัวเอง และอย่ายอมแพ้ ความสำเร็จและความสุขก็รออยู่ไม่ไกล